สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ โคอี้ Channel นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ แพรวก็มีหนังสือดีๆนะคะ มา sharing ทุกคนนะคะ ก็เป็นหนังสือที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เอ่อ ชื่อว่านะคะ ความลับของความมั่งมี The Having ค่ะ ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะคะ ได้เอ่อยอดขายนะคะ อันดับหนึ่งในเกาหลีเลยนะคะ ในปี สองพันยี่สิบ นะคะ แล้วก็มียอดขายกว่า สี่แสน เล่มนะคะ ซึ่งอันเนี้ยคือเนื่องจากว่าแพรวอ่ะชอบในเรื่องของ เอ่อ อยากรู้เรื่องความมั่งคั่งนะคะ แล้วก็ เอ่อ คอยหาหนังสือดีๆอ่าน แต่ว่าเล่มนี้เป็นอีกเล่มนึงเลยที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยต้องมาแชร์กับหลายๆคนนะคะ เนื่องจากว่าเทคนิคการเขียนของเขานะคะ ก็ดีมากๆเลย ก็คือเป็นในเรื่องของการเล่าเรื่องชีวิตจริงนะคะ ก็ อาจะช่วยกันเขียนนะคะ แต่ว่าเป็นเรื่องราวของผู้หญิงสองคนที่เป็นคนเกาหลีเนาะ ก็คือชื่อ ลีซอยุนนะคะ แล้วก็ฮงจูยุน นะคะ ซึ่ง คุณฮงนะคะ เรียกสั้นๆนิดนึงว่าคุณฮงเนี่ย เขาก็เกิดแล้วก็เติบโตนะคะ มาในครอบครัวที่แบบฐานะปานกลางเนาะ ก็เป็นนักข่าว ทำงานนักข่าวนะคะ แล้วก็คุณพ่อก็แบบเป็นคนที่ เอ่อเหมือนประหยัดมากเลย ไม่กล้าใช้เงินนะคะ ออมเงินมาทั้งชีวิตจนแบบป่วยเป็นมะเร็งก็ไม่กล้าใช้นะคะ ทีนี้เขาก็แบบ รู้สึกว่าเฮ้ยแบบเขาอยากจะแก้ไขโจทย์ปริศนาอันนี้ของเขาอะ คือเขาไม่อยากจะ เอ่อเจริญรอยตามคุณพ่อนะคะ ก็คือเขาก็เลยไป เอ่ออยากจะได้คำแนะนำนะคะ จาก ลีซอยุนนะคะ หรือในหนังสือก็จะเรียกว่าแบบซอยุนนะคะ ว่าเฮ้ยแบบคุณช่วยแนะนำหน่อย ซึ่งแพทต้องเกริ่นนิดนึงก่อนว่าคุณซอยุนเนี่ยก็คือเขาก็เป็นจริงๆก็เป็นคนธรรมดาเนาะ แล้วก็เกิดในครอบครัวที่แบบ คุณพ่อที่บ้านเนี่ยทำธุรกิจนะคะ แล้วก็เอ่อเหมือนธุรกิจเนี่ยตกลงไปนะคะ เกิดวิกฤต ของครอบครัวเหมือนกันนะคะ แต่ว่าคนที่ชื่อซอยูเนี่ยค่ะ ก็คือเขาก็เป็นเด็กที่แบบขยันมากเลยนะคะ ศึกษาความรู้นะคะ ทั้งแบบศาสตร์ตะวันตกตะวันออก เอ่อทุกอย่าง แล้วก็ศึกษาเรื่องแบบพฤติกรรมคน หรือว่าประวัติศาสตร์ของคนสำเร็จ หรือว่าคนที่เป็นเศรษฐีว่าเขาแบบมีวิธีคิดวิธีอ่านยังไงนะคะ เขาก็เอ่อเหมือนเข้าใจความลับบางอย่าง แล้วก็เอามาใช้กับตัวเอง แล้วก็แนะนำกับนักธุรกิจอื่นๆนะคะ ซึ่งในหนังสือเล่มนี้ค่ะ มีวิธีการที่ดีมากเลยก็คือแต่ละบทเนี่ยเขาก็จะมีวิธีคิดของแต่ละบทนะคะ แล้วก็มีการแชร์ สำหรับเคสที่มีนักธุรกิจต่างๆเนี่ยมาขอคำปรึกษาซอยูนนะคะ ก็ แต่ว่าเทคนิคที่แพรอันนึงที่แพรอยากจะแชร์เลยก็คือเอ่อในเรื่องของการที่ วันนี้ค่ะ คนที่มั่งคั่งหรือร่ำรวยเนี่ย เขาจะรู้สึกว่าเขาอะขอบคุณสิ่งที่เขามี แต่ฟังฟังดูจริงๆมันก็เป็น mindset ที่เราเคยได้ยินเนาะ หรือว่าเราเคยรู้มาแล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้มันลึกซึ้งลงไปอีกก็คือเหมือนแบบประมาณว่า เอ่อ จริงๆอะค่ะ ความมั่งคั่งเนี่ยมันเหมือนเป็นกระแสน้ำนะ ที่ เอ่อ มันพัดผ่านมา แล้วเราอะก็เป็นเหมือนคนที่ลอยอยู่บนน้ำ อืม ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราอะรู้สึกว่าเราขอบคุณสิ่งที่เรามีเนาะ อย่างเช่น เฮ้ย ฉันมีคอมพิวเตอร์ที่ฉันแบบสามารถซื้อมันมาได้นะ หรือว่าฉันแบบ เอ่อ กินกาแฟแก้วเนี้ย เฮ้ย แล้วแบบฉันรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันน่ะมีความสามารถนะ ในการที่จะซื้อกาแฟแก้วนี้ได้ หรือว่าอะไรก็ตามที่เรามีความสามารถนะตอนนี้ค่ะ ให้เราแบบ เอ่อ เขียนจดบันทึก อ่า บันทึกความมั่งมีของเรา แล้วก็เน้นไปที่ความรู้สึกค่ะ ว่า เรารู้สึกขอบคุณมันยังไง เรารู้สึกดียังไงที่เราอ่ะสามารถซื้อสิ่งนี้ได้ เออ แล้วเราก็เขียนจดลงไปนะคะ แล้วทุกๆอย่างก็คือให้เราอยู่ในโหมดที่ เป็นโหมดที่ถ้าลิงก์กับที่อื่นเนาะ ก็คือในภาษาที่แพรเข้าใจคืออาจจะแบบอยู่ในโหมดของความสั่นสะเทือนที่เป็น thankful แล้วก็เปิดโอกาสให้จักรวาลนะได้ลิงก์สู่เราได้ อืม คือ อ่า ทีเนี้ยค่ะ แต่ละอย่างเนี่ย มันก็จะมี อ่า เขาก็จะในหนังสือเนี่ย เขาก็จะมีเทคนิคว่า ในเรื่องของการใช้เงินเนาะ ก็คือ เอ้ย อันเนี้ยซื้อแล้วดีต่อใจ ซื้อแล้วสบายใจไหม ถ้าซื้อแล้วสบายใจ ดูพลังงานเป็นบวก เป็นเขียว ไฟเขียว ก็ซื้อเลย แต่ถ้า เฮ้ย เราก็ไม่ได้ซื้อแบบ จะซื้ออันเนี้ย แต่รู้สึกแบบว่า เออ ไม่กล้าใช้เลย หรือว่าซื้อแล้วไม่สบายใจเลยนะคะ เป็นสีแดง ก็ไม่ต้องซื้อ อ่า แล้วก็คือด้วยแบบการที่เราขอบคุณโฟกัสนะคะ แล้วก็อยู่ในคลื่นบวก อ่า ตรงเนี้ยมันก็จะทำให้เราอ่ะดึงดูดสิ่งที่ดีๆ แล้วก็มีความโชคดีเกิดขึ้นได้นะคะ ก็ อ่า เล่าเรื่องเลยเนี่ย ก็คือแต่ว่าแพลว แพลวพูดจริงๆนะว่าอ่านแล้วรู้สึกว่าแบบคุณฮงเขาได้บรรยายสิ่งที่เขาเขียนมาได้ดีมากเลยว่าแต่ละ step ในการใช้ชีวิตของเขาอ่ะ เขาแบบรู้สึกยังไง เขาเจออะไรบ้างนะคะ แล้วก็เขาก็เป็นพนักงานประจำ อ่า ที่แบบอยู่ในบริษัทที่มั่นคงที่ดี แล้วก็ เอ่อ วันนึงเนี่ยเขาก็แบบเหมือนรู้สึกว่า เฮ้ย อยากจะออกจากงานนะคะ ก็ อ่า การที่แบบมีที่ปรึกษานะคะ เอ่อ ในเนี้ยเขาเรียกว่ากุ้ยเหยิน แต่ว่าไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะคะ ก็คือ เอ่อ เหมือนเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ คล้ายๆกัลยาณมิตรเนาะ ที่เรามีอะไรดีๆก็แชร์กัน ซึ่งก็เป็นลีซูยอนนี่แหละที่เป็น เอ่อ กัลยาณมิตรหรือกุ้ยเหยินที่ดีของเขานะคะ ซึ่งก็ เอ่อ ลีซอยุนก็ให้กำลังใจแล้วก็เข้าใจแล้วก็แนะนำสิ่งดีๆให้กับเขานะคะ เขาเลยอยากจะแบ่งปัน อืม เคล็ดลับสู่ความมั่งคั่งอันนี้ให้กับคนอื่นๆด้วยนะคะ ก็แพลเองอ่านเองแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราได้ลองเอามาใช้อ่ะ ก็ มันทำให้ชีวิตเราเบาสบายขึ้นเยอะจริงๆนะ แล้วก็ดึงดูดอะไรดีๆเข้ามาอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อ่า ถ้าเกิดในเบื้องต้นเนี่ยจริงๆก็แนะนำเลยนะคะ คนที่ชอบเรื่องความมั่งคั่ง ความร่ำรวย หรือว่าเฮ้ยวันนี้เราอยากจะ move ไปข้างหน้าเนาะ เราอยากดีขึ้นในหลายๆเรื่องนะคะ หรือบางคนที่อาจจะแบบกำลังทุกข์ใจอยู่หรืออะไรก็ตามนะคะ อ๋อ แล้วก็มีเคล็ดลับหนึ่งค่ะ คือ เป็นในเรื่องของน้ำเต็มแก้วเนาะ ก็คือ เอ่อ ในหนังสือเล่มนี้คือเหมือนเขาพูดแบบประมาณว่า เฮ้ยจริงๆอ่ะ เราอ่ะเป็นแก้วใบหนึ่งที่เหมือนแบบรองรับเงินเนาะ รองรับทรัพย์ นะคะ คือบางคนเนี่ยก็คือเชื่อว่าแก้วตัวเองอ่ะมีได้แค่นี้แหละ อืม จริงๆอ่ะแก้วอ่ะเขาบอกว่าเติมได้ประมาณ อ่า สามถึงเจ็ด นะคะ สามถึงเจ็ดล้านเหรียญ เข้าใจว่าเหรียญสหรัฐอเมริกานะคะ ก็คือ เอ่อ มันก็ค่อนข้างเยอะเลย อืม นะคะ แต่ว่าคนเนี่ยชอบคิดว่าตัวเองอ่ะได้แค่นี้แหละ ซึ่งจริงๆ ถ้าลิงก์กับหนังสือเล่มอื่นๆนะคะ เดี๋ยวอาจจะมีการแนะนำหนังสือเรื่องอื่นๆนะคะ ก็ เอ่อ จริงๆมันเป็นเทอร์โมสแตทที่เราคิดว่าเราอ่ะได้แค่นี้แหละนะคะ ดังนั้นเนี่ย เวลาที่มีอะไรเข้ามาเนี่ย เอ่อ มันจะเซตอยู่แค่ตรงนี้เนาะ แต่ว่าทีเนี้ย เอ่อ ก็คือ ซอยูนะคะ ก็แนะนำว่าให้เริ่มจากการที่เราเชื่อว่าเรามั่งมี แล้วก็เขียนขอบคุณสิ่งที่เรามี สิ่งที่เราสามารถ afford หรือเราจ่ายได้ เราซื้อได้ เรามีความสามารถนะคะ แล้วก็เพิ่มตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะมีความมั่นใจอุ่นใจขึ้น แล้วก็ เอ่อ ในเรื่องของ ความมั่นคงทางสภาพจิตใจหรืออะไรก็ตามด้วยนะคะ เราเปรียบเหมือนแก้วเลย ถ้าเกิดว่าแก้วเราสั่นนะคะ น้ำมันก็อาจจะกระเฉาะออกไปได้ เหมือนเงินของเราอะที่เรามีอยู่ มันก็อาจจะหลุดล่องลอยออกไปด้วยเหตุอันใดก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดเราอะเป็นแก้วที่นิ่งๆ อ่า เราก็จะสามารถเติมน้ำเข้าไปได้ หรือน้ำมันก็จะสามารถลงไปอยู่ในนี้ได้นะคะ ดังนั้นวันนี้อะค่ะก็ เอ่อ ถ้าใครนะคะที่สนใจอยากจะมีความมั่งคั่งมากขึ้นนะคะ หรือดึงดูดสิ่งดีๆ อยากมีรายได้เพิ่มขึ้น เอ่อ อยากรวยขึ้น หรืออยากมีอิสรภาพทางด้านการเงินหรืออะไรก็ตามนะคะ แพรก็แนะนำหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่เป็นหนังสือที่ดีมากๆเลยนะคะ ก็เขียนสนุกด้วย ถ้ายังไงถ้าวันนี้นะคะ คิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะคะ หรืออยากแชร์ให้กับเพื่อนๆก็สามารถแชร์ได้นะคะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่า ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แพรก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ